สวัสดีครับผมกี KRC ครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะครับเราอยู่กันที่ลงลิชฟู้ดนะครับ ก็คือวันนี้นะครับเรามาออกบูธนะครับเพื่อที่จะให้เกษตรกรนะครับได้มาสัมผัสโดรนเกษตร DJI และก็การทำงานของโดรนเกษตร DJI นะครับ สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับที่มีความสนใจนะครับในโดรนเกษตรอยากจะเอาไปใช้ในสวนนะครับหรือองค์กรไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรรัฐหรือเอกชนนะครับสนใจอยากจะให้เราเนี่ยไปให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านการใช้งานโดรนเกษตรไม่ว่าจะเป็นพืชสวนหรือพืชไร่ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับที่เราเอามาโชว์นะครับก็จะมีโดรนเกษตรนะครับ DJI T40 ขนาด 40 ลิตรนะครับพร้อมระบบ RTK นะครับฉีดพ่นแบบแม่นยำระบุต้นนะครับแล้วก็นี่ครับระบบโดรนสำรวจนะครับสำรวจพืชนะครับ นี่เลยครับ Mavic 3 Enterprise นะครับที่สามารถทำแผนที่ 3 มิติระบบ RTK ได้นะครับแล้วก็นี่ครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ DJI Relay ครับตัวนี้นะครับก็คือจะช่วยทำให้สามารถที่จะส่งสัญญาณไปได้ไกลขึ้นนะครับสำหรับพื้นที่ที่ซับซ้อนนะครับพื้นที่ที่จะต้องบินไปไกลตัวนี้นะครับสามารถขยายสัญญาณได้อีกเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ KRCSHOP นะครับเรามีสาขาอยู่ที่อำเภอแกลงนะครับที่แยกบ้านนาจังหวัดระยองนะครับมีทีมงานที่จะให้ข้อมูลกับทุกท่าน ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ LINE แอดนะครับใส่แอดข้างหน้า KRCSHOP โทร 080 602 6092 อันนี้เป็นเบอร์สำนักงานใหญ่และเบอร์ของวุฒินะครับนี่มาดูนี่เลยครับ นี่ปึ๊บนะครับมาดูนี่ได้เลยครับนี่ครับเบอร์ของวุฒินะครับที่อยู่สาขาแยกบ้านนาแกลงระยองนะครับ 065 041 8388 หรือนี่ครับใครดูทาง YouTube สแกนไลน์ไปเลยนะครับติดต่อตรงไปที่วุฒิได้เลยนะครับพร้อม ทั้งทีมงานของเรานะครับทางทีมงานของเราพร้อมให้บริการนะครับลูกค้าทั่วประเทศครับอย่าลืมนะครับติดต่อมาได้ผมกิ KRC ครับขอบคุณครับ